วันนี้เราก็อยู่กับเกม Ice Scream ภาคนี้ก็เป็นภาคที่ 5 แล้วนะครับ ภาคนี้ก็จะต่อจากภาคที่แล้วเลยนะ นี่ <laughs> โอ้ตอนนี้เราก็อยู่ในโรงงานของฆาตกรนะครับ ฆาตกรโรคจิต อุ้ย ประตูก็ล็อกซะแน่นหนาเลยเฮ้ยไม่ล็อกนะครับ ตอนแรกคิดว่าล็อกนะ <laughs> ตกใจหมดเลย โอ้ยพวกนี้เป็นปุ่มอะไรเนี่ย โอเค ยังกดไม่ได้นะครับ อ่ะ ซ่อนตัวในตู้ นี่ <laughs> เอ้า ไม่ได้นะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราจะลุยกันเลยนะครับ เห็นโลเอ้ย ชิบหายแล้ว มันจะไปฟ้องเจ้านายมันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย กลัวมันไปฟ้องฆาตกรนะครับ เดี๋ยวเราหนีก่อน หาทางหนี โอ้ยประตูพวกนี้ก็ล็อกหมดเลย โอ้ my god เราต้องหมุนวาล์วให้ครบ 3 อันนะครับ แล้วก็นี่ดึงคันโยกอันนี้นะ นี่เพื่อไปยังห้อง control นะครับ control room ห้องควบคุมนะ โอ้ย แต่ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่า ค่อยๆเดิน เอ้ย มันอยู่ข้างหน้าเลยเว้ย เฮ้ย เอายังไงดีวะเนี่ย โอเค ค่อยๆ ค่อยๆย่องครับ เดินไม่ได้เดี๋ยวมันรู้นะ โอ้โห แล้วคือ AI ในเกมนี้โคตรฉลาดเลย โอ้โห โดยเฉพาะไอหุ่นยนต์ของฆาตกรนะหุ่นยนต์จิ๋ว ทำไมมันดูน่ารักแบบนี้เนี่ย โอ้ my god เฮ้ยมันเดินไปทางนู้นแล้วนะ แถวนี้ก็เข้าไม่ได้ <laughs> เซ็งเป็ดเลย เดี๋ยวเราจะหาทางไปกันนะครับ โอเค ตรงนี้ไปได้ปะ เฮ้ยไปได้นะ เดี๋ยวปิดก่อน ปิดประตู เผื่อมันมา โอเคครับ ดอ เปิดได้ สวยงาม ไม่มีอะไรใช่ปะ เฮ้ยอย่าโผล่มานะ โอเคครับ ตรงนี้ก็เหมือนจะมีช่องอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่ะ มุดมาได้นะครับ โอเค มุดช่อง อันนี้คืออะไรเนี่ยเอ้ย ชิบหายแล้ว เหมือนเป็นไอน้ำอะไรสักอย่างนะครับ เป็นไอร้อนนะ เราเดินผ่านไปไม่ได้ โอ้ย ผมว่าถ้าเราผ่านไปได้เนี่ย ข้างในมันน่าจะมีแบบอะไรที่สำคัญนะครับ อุ้ย อุ้ย แม่งเลย โอเค ประตูตรงนี้เปิดได้ สวยงามเลย เอาแล้ว โอเคครับ มีคอมพิวเตอร์ ส่งข่าวได้ไหม <laughs> คีย์บอร์ด อ่ะ โทรศัพท์ได้ไหมเนี่ย คอ โทรไปหาตำรวจได้ไหม <laughs> เรียกตำรวจมาที่นี่ โอเคครับ อ้าว ชิบหายแล้ว ใครรับสายวะเนี่ย Control Room อ๋อ เราคือเด็กอีกคนหนึ่งนะครับ โอเค เราได้ปืนอันนี้มาแล้วนะ อันนี้ก็เป็นปืนจากภาคก่อนนะ เป็นปืนแบบไฟฟ้าอะไรอย่างงี้นะ เอาแล้วครับ พร้อมลุยจังหวะนี้ เรามีปืนอ่ะมาดิ มีทั้งสองนัดนะ โอเค อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ของไอ้ฆาตกรนะ อุ้ย เห็นโลชิบหายแล้ว เหมือนมันจะแบบตรงมาทางนี้นะครับ ตรงนี้ไปได้ปะดอ โอเค โอ้โห เดี๋ยวเราต้องระวังนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆกัน ดูว่ามันมีอะไรบ้าง เฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้ยเอ้ยฮือเป็นไง โดนช็อตเข้าไป เป็นไงล่ะ สลบไปเลย <laughs> สลบไป60 วินะครับ นี่เจอปืนไฟฟ้า เป็นไงล่ะ เดี้ยงไปแล้วนะครับ โอเค ไอตัวนี้ก็ไม่รู้เรื่อง อุ้ยชิบหายแล้ว ตรงนี้เหมือนเป็นห้องขยะนะครับ อุ้ยมันมาแล้ว นี่เป็นไงล่ะ โดนช็อตเข้าไป อุ้ย มันแค่สลบนะครับ มันยังไม่ได้ตุยนะ เราต้องแบบรีบใช้เวลาตอนนี้ให้คุ้มที่สุดนะครับ เวลาตอนที่มันสลบนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบห้องขยะนะ เป็นพวกนมอะไรต่างๆ โอ้โห โดนเอามาไว้ที่นี่หมดเลย โอ้ยชิบหายแล้ว โอเค เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรให้เราปะ อะไร มัสเมลโล่ เหมือนว่าถ้าเรากินมัสเมลโล่ครบ10 อันเนี่ย มันจะมีแบบฉากจบพิเศษอะไรอย่างงี้นะ เห็นเขาว่ามาอย่างงี้นะ โอเคครับ ไปกันเลย มุดท่อ <laughs> โอ้ย เราเป็นแบบเด็กอ้วนคนนี้นะครับ โอ้ จะว่าไปเราก็ดูน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย อ้วนแต่ว่าน่ารักนะครับ โอเค ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้ว <laughs> ผมจะค่อยๆลงไปแล้วกันนะครับ ตรงนี้มีอะไรปะ อุ้ย ไม่อยากโดนจับไปทำไอติมเลย ไอติมเนื้อคนนะครับ โอ้โห ไอโรงงานนี้มันวิปริตมากเลย โดยเฉพาะเจ้าของโรงงานครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน โอ้ my god โอเค ขึ้นได้แล้วนะ กว่าจะขึ้นได้ <laughs> มันติดบั๊กเลยเมื่อกี้ Hello มีใครอยู่ไหม โอเค พวกนี้ก็แบบ เปิดไม่ได้อะเฮ้ย เปิดได้นะ อ่ะ เป็นที่เดิมนะ เอ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันช็อตเหรอ อุ้ย ตกใจหมดเลยนะครับ ชิบหายแล้ว เฮ้ย ตรงนี้รอดได้ อะไรวะเนี่ย โอเค ดอ โอเค เปิดได้ครับ เหมือนมันช็อตเลยนะ มันพังเองเหรอ หรือว่ายังไง อุ้ย โอเคครับ เอาก็มาดิ ก็มาดิครับ เอา กล้ามาปะล่ะ เดี๋ยวผมจะล่อมันมานะครับ เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เหมือนเรามีกับดักตรงนี้นะครับหรือเปล่า อุ้ยอะไรวะเนี่ย เราโดนจับได้นะครับ เรียบร้อยเลย โอ้ my god ไม่รอดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.